พระนางวิสุทธิเทวี ราชินีผู้กอบกู้แผ่นดินล้านนา สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้เราจะมาคุยกันเรื่องราวของผู้หญิงคนหนึ่ง ที่ไม่เพียงแต่เป็นราชินี แต่เป็นราชินีผู้กอบกู้แผ่นดิน เรื่องราวของเธอเต็มไปด้วยปริศนาและความยิ่งใหญ่ เธอคือ พระนางวิสุทธิเทวี พระราชินีองค์สุดท้ายแห่งราชวงศ์มังราย ผู้ปกครองอาณาจักรล้านนา ในช่วงเวลาที่หัวเลี้ยวหัวต่อที่สุดในประวัติศาสตร์ ลองนึกภาพตามนะคะ ช่วงเวลานั้นเป็นยุคที่อาณาจักรล้านนาถูกกดดันอย่างหนัก จากอาณาจักรพม่า ภายใต้การนำของพระเจ้าบุเรงนอง กษัตริย์ผู้ยิ่งใหญ่ที่กำลังแผ่ขยายอำนาจไปทั่วภูมิภาค ตอนนั้นเชียงใหม่อ่อนแอลงมาก ทั้งจากความขัดแย้งภายใน และการรุกรานจากภายนอก จนกระทั่งพระเจ้าบุเรงนอง ยกทัพมาปราบล้านนาได้สำเร็จ และได้ปลดพระเมกุฏิสุทธิวงศ์ กษัตริย์องค์ก่อนหน้าออกจากราชบัลลังก์ ในสถานการณ์ที่บ้านเมืองระส่ำระสายเช่นนี้เอง ชื่อของพระนางวิสุทธิเทวี ก็ปรากฏขึ้นมาอย่างโดดเด่น พระนางได้รับแต่งตั้งจากพระเจ้าบุเรงนอง ให้เป็นกษัตริย์แห่งล้านนา ซึ่งฟังดูเหมือนเป็นเพียงหุ่นเชิดทางการเมือง แต่จริงๆ แล้วไม่ใช่เลย พระนางคือคนที่ถูกเลือกมาด้วยเหตุผลบางอย่าง หนึ่งในปริศนาที่สำคัญที่สุดเกี่ยวกับพระนางวิสุทธิเทวี คือพระชาติกำเนิดของพระองค์เอง ไม่มีใครทราบแน่ชัดว่า พระองค์เป็นใคร มาจากไหน มีเพียงหลักฐานจากจารึกวัดชัยพระเกียรติ ที่ระบุว่า พระนางคือ สมเด็จพระมหาเทวีเจ้าตนเป็นเน่าในนพบุรี คำว่าเง่าในที่นี้หมายถึง รากเหง้าหรือต้นตระกูล ซึ่งนักประวัติศาสตร์เชื่อว่า พระนางอาจมีเชื้อสายมาจากพญามังราย ปฐมกษัตริย์ผู้สร้างอาณาจักรล้านนานั่นเอง นี่คือจุดสำคัญที่ทำให้พระนางวิสุทธิเทวี แตกต่างจากผู้ปกครองคนอื่นๆ พระนางเป็นเจ้านายท้องถิ่นที่มีเชื้อสายราชวงศ์มังราย ทำให้พระนางได้รับการยอมรับจากชาวล้านนา และที่สำคัญ พระนางมีสถานะเป็นพระมหาเทวี ซึ่งเป็นตำแหน่งที่มีบทบาททางการเมืองสูงมาก และน่าจะเป็นพระมารดาของกษัตริย์องค์ใดองค์หนึ่ง ซึ่งนักประวัติศาสตร์หลายท่านเชื่อว่า พระนางน่าจะเป็นพระราชชนนีของพระเมกุติ กษัตริย์องค์ก่อนหน้าด้วยซ้ำไป การเมืองบนเส้นด้าย ราชินีผู้ใช้สติปัญญา เมื่อขึ้นครองราชย์ในปีพศ สองพันหนึ่งร้อยหก ในยามที่บ้านเมืองอยู่ใต้อำนาจของพม่า พระนางไม่ได้เลือกที่จะแข็งข้อเหมือนกษัตริย์องค์ก่อนหน้า แต่พระนางเลือกที่จะใช้นโยบาย ประนีประนอมและการสร้างสัมพันธ์อันดีกับพระเจ้าบุเรงนอง และขุนนางพม่า นี่คือสิ่งที่สะท้อนถึงพระอัจฉริยภาพ และไหวพริบทางการเมืองของพระนางอย่างแท้จริง พระนางให้ความร่วมมือกับพม่าอย่างเต็มที่ ทั้งการส่งกองทัพเข้าร่วมรบกับพม่าในการทำสงครามกับกรุงศรีอยุธยา ในปีพศ สองพันหนึ่งร้อยสิบเก้า และการปราบล้านช้างเวียงจันทร์ ซึ่งการกระทำเหล่านี้ทำให้พม่าไว้ใจพระนาง และไม่เข้ามาแทรกแซงกิจการภายในของล้านนามากนัก ที่น่าสนใจคือ แม้จะอยู่ใต้อำนาจพม่า แต่พระนางก็ได้รับการยกย่องและให้เกียรติอย่างสูง หลักฐานจากจารึกวัดชัยพระเกียรติ บันทึกไว้ว่า ในปีพศ สองพันหนึ่งร้อยห้า เมื่อมีการหล่อพระพุทธรูป พระนางได้รับเกียรติให้เข้าร่วมพิธีในฐานะสมเด็จพระมหาเทวีเจ้า ผู้ทรงเป็นใหญ่ในนพบุรี ซึ่งแสดงให้เห็นว่าอำนาจและบารมีของพระนางนั้นยังคงแข็งแกร่ง และได้รับการยอมรับจากทั้งชาวล้านนาและพม่าที่เข้ามาปกครองเชียงใหม่ แต่ชีวิตของพระนางวิสุทธิเทวีก็ไม่ได้มีแต่เรื่องการเมือง พระนางทรงให้ความสำคัญกับพระพุทธศาสนาเป็นอย่างมาก มีหลักฐานว่าพระนางทรงร่วมทำนุบำรุงศาสนาเคียงข้างพระราชโอรสอย่างพระเมกุติ และในรัชสมัยของพระองค์เอง พระองค์ได้สร้างวัดราชวิสุทธาราม และได้ออกตราหลวงหลาบเงิน เพื่อคุ้มครองชาวบ้านให้เป็นข้าวัด และพ้นจากการถูกเกณฑ์ไปใช้แรงงาน นี่คือสิ่งที่แสดงให้เห็นว่า พระนางไม่ได้เป็นเพียงนักการเมืองที่เก่งกาจ แต่ยังเป็นกษัตริย์ที่มีเมตตาธรรมอย่างแท้จริง ราชินีผู้จากไปอย่างสมพระเกียรติ พระนางวิสุทธิเทวีครองราชย์ได้ สิบสี่ ปี ก็เสด็จสวรรคตในปีพศ สองพันหนึ่งร้อยยี่สิบแปด ซึ่งเป็นช่วงที่พระองค์มีพระชนมายุมากแล้ว ดังที่โครงมันทรารบเชียงใหม่บรรยายไว้ว่า มหาอัครราชท้าวเทวียามงอกกินบุรีถ่อมเท่าทำทานชู่เดือนปีศีลเสพนิรันดร์ หรือหมายความว่า พระมหาเทวีทรงครองเมืองในวัยชรา ทรงบำเพ็ญบุญและถือศีลอยู่เป็นประจำ แม้จะสิ้นพระชนม์ไปแล้ว แต่เกียรติยศของพระนางก็ยังคงยิ่งใหญ่ พงศาวดารโยนกเล่าว่างานพระศพของพระนางจัดขึ้นอย่างสมพระเกียรติ โดยมีการสร้างปราสาทบุษบกตั้งบนหลังนกหัสดีลิงขนาดใหญ่ และใช้ช้างลากออกจากเมืองเพื่อไปฌาปนกิจที่วัดโลกโมฬี ซึ่งการทำศพในครั้งนี้ กลายเป็นธรรมเนียมการปลงพระศพของเจ้านายเมืองเหนือสืบต่อมา เรื่องราวของพระนางวิสุทธิเทวี เป็นบทเรียนที่น่าสนใจอย่างยิ่ง ในยุคที่อำนาจของพม่าแผ่ปกคลุมไปทั่ว แต่พระนางกลับเลือกที่จะไม่ประทะ แต่ใช้สติปัญญาและความประนีประนอมในการรักษาบ้านเมืองเอาไว้ และถึงแม้ว่าล้านนาจะตกอยู่ใต้การปกครองของราชวงศ์ตองอูอย่างเต็มรูปแบบ หลังจากพระนางสวรรคต แต่พระนางก็คือราชินีผู้ปกป้องเอกราชและเกียรติยศของแผ่นดินล้านนา ไว้จนสิ้นรัชสมัยของพระองค์เอง เรื่องราวของเธอเป็นเสมือนแสงเทียนดวงสุดท้าย ที่ส่องสว่างให้กับราชวงศ์มังราย ให้เราได้เห็นว่าอำนาจไม่ได้มาจากการรบพุ่งเพียงอย่างเดียว แต่ยังมาจากการใช้สติปัญญา ความเข้าใจในสถานการณ์ และการประนีประนอมได้อย่างชาญฉลาดอีกด้วย และนี่คือเรื่องราวของพระนางวิสุทธิเทวี ราชินีผู้กอบกู้ และรักษาสันติภาพแห่งล้านนา ถ้าคุณชอบเรื่องราวประวัติศาสตร์ดีๆ แบบนี้ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และติดตามเราไว้ด้วยนะคะ แล้วพบกันใหม่ในตอนหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ